สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ ก็คลิปนี้เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับที่เอามาเพิ่มเติมกันนะ มีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ก็มากันที่บทสัมภาษณ์ของลาฟ รังนิกก่อนแล้วกันนะครับ ทางลาฟ รังนิกเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมภาพรวมออกมาอย่างไรนะครับ ลาฟ รังนิกเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยคุยกับนักเตะช่วงพักครึ่งครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ดีเลยนะในช่วงที่จบครึ่งแรกนะครับแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพราะว่าเราเนี่ยเล่นกันไม่ได้ดีพอนะครับในช่วงครึ่งแรกแทบจะทุกด้านเลยนะครับ การผ่านบอลที่แย่ครับ เราไม่แข็งแกร่งมากพอในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับการแย่งบอลด้วยแล้วก็เราเนี่ยเก็บบอลจังหวะที่สองไม่ได้เลยแต่ว่าพอมาครึ่งหลังเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเราเร่งเกมให้เร็วขึ้นครับแล้วก็เราเนี่ยมีการจู่โจมพวกเขาด้วยลูกกลางอากาศมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับเป็นการแก้เกมที่ดีในจังหวะเรื่องของเกมการเล่นในช่วงครึ่งหลังสำหรับเจ้าหนูแอนโทนีอิลองกาเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นครับเช่นเดียวกับเกมที่เขาเนี่ยลงเล่นกับวิลล่านั่นแหละในเกมที่ผ่านมาเขาเด่นมากครับในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ทำงานหนักในการเข้าไล่บอลครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำประตูแรกได้ด้วยนะครับนะในเกมนัดดังกล่าวนะฮะรวมทั้งผมก็มีความสุขมากๆครับกับผู้เล่นฟอร์มการเล่นของนักเตะคนอื่นๆภายในทีมนะครับโดยเฉพาะนักเตะชาวอังกฤษนะที่มีการได้รับโอกาสด้วยนะครับก็มีใครบ้างก็แจกแจงกันเอาเองแล้วกันนะครับซึ่งนอกจากนี้ครับในส่วนของดาวิด เดกาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันมีจังหวะการเซฟที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรกของดาวิด เดกาครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและเพิ่งหายได้ไม่นานครับมันก็เหมือนกับเกมพบกับแอสตันวิลล่าครับที่เราเนี่ยต้องตั้งรับหลังจากที่เราขึ้นนำนะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราเนี่ยต้องเล่นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแผนมาเป็นหลังห้าแม้ว่าเราจะเก็บคลีนชีทไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็สำคัญที่มันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นในเหมือนกับเกมพบกับวิลล่านั่นแหละคือเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมนะครับนะอย่างน้อยก็ชนะได้นะโดนยิงได้ชนะได้เอ่อแล้วก็ถึงแม้ว่าเก็บคลีนชีทไม่ได้ก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีสามแต้มติดมือกันไปนะนี่คือบทสัมภาษณ์ของลาฟ รังนิกที่มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมภาพรวมนะครับทีนี้เรามา ในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมีการโดนเปลี่ยนตัวนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับเป็นการแก้เกมของราล์ฟ รังนิกนะฮะ แล้วก็โรนัลโดเนี่ยพอเดินมาบนที่นั่งตัวสำรองเนี่ยหรือว่าที่นั่งที่สำหรับนักเตะหรือทีมงานนั่นแหละ เจ้าตัวเนี่ยก็มีอาการท่าทีที่ไม่พอใจแล้วก็มีการบ่นพึมพำพึมพำอย่างที่ผมพูดกันไปนะครับ ซึ่งนักข่าวในสนามเนี่ยที่ได้ยินคำพูดของโรนัลโดเนี่ยเขาก็ มีการแกะคำพูดกันออกมาสั้นๆนะครับว่าเหมือนกับโรนัลโดเนี่ยพยายามอธิบายว่าทำไมต้องเป็นเขานะครับบ่นอะคำบ่นว่าทำไมต้องเป็นเขาในเรื่องของการเปลี่ยนตัวก็คือเจ้าตัวอยากลงเล่นนั่นแหละแต่ว่าทำไมถึงโดนเปลี่ยนตัวนะครับ ก็จริงๆแล้วราล์ฟ รังนิกก็ได้มีการอธิบายหลังเกมเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เอ่อราล์ฟ รังนิกเนี่ยมีการอธิบายนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับที่เขาเนี่ยจะไม่รู้สึกแฮปปี้ครับ แต่ว่าโรนัลโดเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะฮะผมดีใจนะที่เขาได้ลงเล่นในเกมนัดนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคาวานี่เนี่ยไม่สามารถลงสนามทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็ลงเตะได้ เราอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกับเกมพบกับวิลล่าครับเรานำอยู่ สองศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังนะแล้วก็ผมเนี่ยไม่ต้องการที่จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ปรับแท็กติกกันไปแล้วก็ส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นคือคำอธิบายของราล์ฟ รังนิกนะครับ แถมทั้งราล์ฟ รังนิกยังมีการกล่าวต่อนะเขาบอกว่า ผมเนี่ยบอกเขาไปแล้วนะครับว่าฟังนะคริสเตียโนโรนัลโดนายเนี่ยอายุปาเข้าไปสามสิบหกปีแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยังยอดเยี่ยมอยู่ก็ตามแล้วก็มีความทะเยอทะยานที่จะทำประตูเพิ่มก็ตามแต่ในอีกสองปีข้างหน้าในอีกหลายปีข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชแบบผมเนี่ย คุณก็ต้องมองเกมในฐานะเป็นเฮดโค้ชด้วยงานของผมเนี่ยหลักๆก็คือการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีมแล้วก็สโมสรครับดังนั้นเนี่ยผมจึงหวังว่าเขาจะมองมันไปในทิศทางเดียวกันกับผมด้วยนะฮะและนี่คือคำอธิบายของราล์ฟ รังนิกนะครับที่ได้มีการเปิดเผยสาเหตุเรื่องของการเปลี่ยนตัวคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆแล้วก็ไม่ได้จะมีปัญหาอะไรหรอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผมคิดว่าพอเกมจบไปทีมชนะด้วยนะครับทีมได้สามแต้มนะฮะแล้วก็ราล์ฟ รังนิกก็น่าจะอธิบายโรนัลโดก็น่าจะเข้าใจกันดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้โรนัลโดเขาก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วด้วยนะครับโอเคสยบข่าวเรื่องของดราม่ากันได้เลยนะครับคงไม่มีหรอกนะฮะเออราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ช่วงหลังเนี่ยโดนดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นเจ้าหนูเอนโทนีอิลองกาเจ้าตัวเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างไรกันบ้างนะครับ อิลองกาบอกว่าการจับบอลแรกของผมเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากครับ ตอนนั้นเนี่ยผมมองเห็นอย่างชัดเจนว่าผู้รักษาประตูเนี่ยกำลังขยับออกมา แล้วก็ผมเนี่ยก็แค่โหม่งเข้าไปครับผมอยากทำงานหนักต่อไปแล้วก็ทำประตูให้ได้มากกว่านี้เช่นเดียวกันด้วย ผมเนี่ยถือว่าเป็นหนี้บุญคุณต่อราล์ฟ รังนิกมากๆครับในเรื่องของการฝึกซ้อมคุณจะได้เห็นว่าเราเนี่ยซ้อมกันอย่างเข้มข้นสุดๆเลยนะครับ รวมถึงเรื่องที่ เราเนี่ยมีการวิ่งกันมากแค่ไหนนะครับถ้าคุณเนี่ยทำงานได้ดีในการฝึกซ้อมคุณเนี่ยก็จะได้รับรางวัลตอบแทนในเกมต่างๆนั่นเอง สิ่งนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามทำในทุกวันนะผมพยายามทำงานอย่างหนักแล้วก็ซ้อมตามแบบที่ผมอยากจะเล่นนะครับ เราต้องการเก็บชนะแบบนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือการเดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำงานอย่างหนักต่อไปนะครับ นอกจากนี้เจ้าหนูอีลองก้าก็ได้มีการกล่าวชมรุ่นพี่ร่วมทีมด้วยกล่าวชมพี่เดนี่แหละนะครับที่ช่วยเซฟชีวิตได้หลายต่อหลายครั้งครับเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกผมอยากให้เขาเนี่ยเล่นให้ได้ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปนะครับนะ โอเคประมาณนี้นี่คือบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ แล้วก็เรามาเรื่องราวอื่นกันบ้างเรื่องของเจสซี่ ลินการ์ดกันหน่อยนะครับเอามาอัปเดตเบื้องต้นเพิ่มเติมกันจากคลิปเมื่อเช้านั่นแหละ เอ่อมีรายงานอีกกระแสหนึ่งนะครับจากแซมพิลเกอร์นะครับแซมพิลเกอร์เนี่ยก็เป็น นักข่าวคนดัง ก็ได้มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยต้องการเก็บเจสซี่ ลินการ์ดกองกลางตัวสำรองของทีมเอาไว้จนจบซีซั่นนะครับ ซึ่งทีมงานของแมนยูเนี่ยมองว่าลินการ์ดยังเป็นส่วนสำคัญของทีมในช่วงซีซั่นนี้นะครับถึงแม้ว่าจะใช้งานลินการ์ดเพียงแค่ไม่กี่เกมก็ตามนะครับ ลินการ์ดเองก็เหมือนกับต้องการที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปอย่างน้อยๆเนี่ยจนจบซีซั่นเหมือนกันเพื่อรอข้อเสนอที่ถูกใจด้วยนะครับแล้วก็การย้ายก็น่าจะง่ายขึ้นมากกว่านี้นะครับนี่คือรายงานกันออกมาเรื่องของเจสซี่ ลินการ์ดนะครับ ปิดท้ายกันในเรื่องของผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับในวันที่สิบเก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบนี่แหละนะ ก็มีไบรตันนะครับที่เสมอกับทาง chelsea หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก็คืนที่แมนยูแข่งเนี่ยนะครับก็มีแมนยูพบกับเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เลสเตอร์เจอกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์สเปอร์เอาชนะไป สามสอง นะครับเป็นคู่ที่มันมากสเปอร์กับทางเลสเตอร์ไปดูไฮไลท์ย้อนหลังกันได้นะครับ แล้วก็ผลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับมีการอัปเดตออกมาอย่างไรกันบ้างอันดับหนึ่งยังคงเป็นซิตี้อันดับสองเป็น Liverpool อันดับสามเป็น chelsea อันดับสี่เป็นเวสต์แฮมอันดับห้าเป็นสเปอร์อันดับหกเป็นอาร์เซนอลเจ็ดเป็นแมนยูแปดเป็นวูฟนะครับเก้าเป็นไบรตันสิบเป็นเลสเตอร์สิบเอ็ดเป็นคริสตัลพาเลซ สิบสองเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับสิบสามเป็นวิลล่าสิบสี่เป็นเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็สิบห้าเป็นลีดนะครับสิบหกเอเวอร์ตันนะครับสิบเจ็ดวัตฟอร์ดแล้วก็ ท้ายตารางเนี่ยมีสามทีมก็คือนอริชซิตี้นิวคาสเซิลแล้วก็เบิร์นลีย์นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนี้โปรแกรมมันยังแข่งไม่เท่ากันนะครับบางทีมมันก็มีโควิด สิบเก้า เล่นงานนะครับเลื่อนการแข่งขันไปอีกนู่นนี่นั่นปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็จะได้เห็นว่าจำนวนแข่งเนี่ยมันแตกต่างกันนะบางบางทีมก็แข่งไปแล้วนะครับแข่งไปเยอะกว่าบางทีมก็แข่งไปน้อยกว่ามากๆนะครับก็ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาพยายามที่จะจัดแจงโปรแกรมให้มันเท่ากันอยู่นะครับตอนนี้ก็รอดูกันนะกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่มาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ